อารมณ์ของโยนิโสมนสิการเกิดขึ้นแก่ตัวเรามากมายเรามองไม่เห็นคุณค่า ในการที่จะนำเอามาเจริญปัญญากันเลย นี่ คืออะไรอ่ะ ทำไมจึงเป็นเช่นนี้นี่คือ กำลังของโยนิโสเรายังไม่เพียงพอ โยนิโสเนี่ยยังไม่มีกำลัง สติปัฏฐานก็ยังไม่มีกำลัง ถ้าไม่มีกำลังจะทำอย่างไรอ่ะ ก็ต้องอาศัย เพิ่มกำลังให้โยนิโสมนสิการ ด้วยการไปตามดู ร่างกายในอิริยาบถเดิน ไปเดินแล้วก็ใส่ใจการเดิน ให้มาก หรือในอิริยาบถนั่งอิริยาบถยืนอิริยาบถนอนทั้งสามใส่ใจไปทั่วทั่วตัวสามวิธีนั้นให้มาก ไปกระทำตรงนี้ ทำเพื่อเพิ่มกำลังให้โยนิโสมนสิการให้มีกำลัง ทำเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับสติสัมปชัญญะ ให้สติสัมปชัญญะนั้นมีกำลัง